ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ยังคงเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าปริศนาธรรม กงอันหรือโกอานนะครับ วันนี้ก็จะพูด ในข้อที่ 237 นะครับ รวมไปถึง 10 ข้อนะครับ ข้อ 237 เนี่ย ชื่อหัวข้อว่าเหตุใดจึงมิอาจบรรลุพุทธะได้ ปรมาจารย์ฮวงโปนะครับ ที่ยกมาเนี่ยคือยกมาจากคำสอนของฮวงโปนะครับจึงอ้างว่าปรมาจารย์ฮวงโปกล่าวไว้ในคำสอนฮวงโปนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ท่านพุทธทาสแปล บอกว่าการใช้จิตพุทธะแสวงหาพุทธะจากภายนอก และการใช้จิตจับฉวยจิต หรือใช้ความคิดจับฉวยหรือดูความคิด เป็นการกระทำที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง แม้พยายามจนสุดความสามารถอยู่นับพันปี ก็จะไม่สามารถบรรลุถึงความเป็นพุทธะได้เลย พวกเขาไม่รู้ว่าเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่งและจิตหมดความกระวนกระวายเท่านั้น พุทธะก็จะปรากฏตรงหน้าเขาทันทีเพราะว่าจิตนี้ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากมีพุทธภาวะอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่กับและพุทธภาวะนี้ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่ 237 นะครับต่อไปข้อที่ 238 ไม่มีใครและไม่มีอะไรบรรลุถึงได้ตอนที่ 1 นะครับ จิตหนึ่งนี้เท่านั้นคือพุทธะหรือพุทธภาวะ ไม่มีพุทธะหรือพุทธภาวะอื่นใดที่ไหนอีก ไม่มีจิตอื่นใดที่ไหนอีกมันแจ่มจ้าและไร้ตำหนิ เช่นเดียวกับความว่างมันคือมันไม่มีรูปร่างหรือปรากฏการณ์ใดเลยการหลงเข้าไปในโลกของความคิดปรุงแต่งหรือการใช้จิตให้ปรุงหรือคิดฝันไปต่างๆนั้น เท่ากับ ละทิ้ง เท่ากับเป็นการ ละทิ้งเนื้อหาอันเป็นเสมือน อันเป็นสาระเสีย แล้วไปผูกพันตัวเองกับรูปธรรมซึ่งเป็นเสมือนกับเปลือก นี่คือ หัวข้อที่ชื่อไม่มีใครและไม่มีอะไรบรรลุถึงได้นะครับต่อไป ข้อที่239 239 นะครับ ไม่มีใครและไม่มีอะไรบรรลุถึงได้นะครับข้อ 239 พุทธะซึ่งมีอยู่ตลอดกาลนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นรูปธรรม หรือเป็นพุทธะของความยึดมั่นต่อสรรพสิ่งหรือธรรมการปฏิบัติตามหลักทานศีลขันติ วิริยะสมาธิและปัญญา รวมทั้งการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติต่างๆด้วยเจตนาที่จะเป็นพุทธะสักองค์หนึ่งนั้น เป็นการปฏิบัติชนิดคืบหน้าไปทีละขั้นละขั้น แต่พุทธะซึ่งมีอยู่ตลอดกาลดังที่กล่าวแล้วนั้น หาใช่พุทธะที่บรรลุถึงได้ด้วยการปฏิบัติธรรมแต่อย่างใด ดังนั้นจึงเพียงแต่ตื่นและลืมตาต่อจิตหนึ่งเท่านั้น การ ที่ไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไรนะครับ และการที่ไม่มีใครบรรลุถึงสิ่งใดนี่แหละคือการบรรลุพุทธะหรือพุทธภาวะ นี่คือข้อที่239นะครับซึ่งเป็นคำสอนห่วงโป ต่อไปข้อที่240ธรรมชาติของความว่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง จิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ นั้น เปรียบเสมือนความว่างหรือสุญญตา ดังจะเห็นได้ในเมื่อดวงอาทิตย์ ผ่านไปในที่ว่าง ย่อมส่องแสงสว่าง ขึ้น ย่อมส่องแสงสว่างจ้าไปได้ทั้งสี่มุมโลก แต่ถ้าว่าความว่างสุญญตาที่แท้จริงนั้นก็ไม่ได้สว่างขึ้นแต่อย่างใดและเมื่อพระอาทิตย์ตก ความว่างก็ไม่ได้ตกลงแต่อย่างใดปรากฏการณ์ของความสว่างและความมืด ย่อมสับเปลี่ยน ซึ่งกันและกันตามเหตุตามปัจจัยแต่ธรรมชาติของความว่างยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเอง จิตพุทธะของเวไนยสัตว์ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับนี่คือข้อ240นะครับต่อไปข้อ241ชื่อว่า เพียงแต่ปลดเปลื้องตนออกจากความคิดปรุงแต่ง จิตเดิมแท้นั้นเป็น เพียงสมมุติเรียกว่าจิตเดิมแท้และไม่ใช่จิตที่ทำหน้าที่คิดปรุงแต่งต่อสิ่งใดๆจิตเดิมแท้เป็นสิ่งที่อยู่ต่างหากปราศจาก การเกี่ยวข้องกับรูปธรรมโดยสิ้นเชิงอริยชนและปุถุชนทั้งหลาย ตลอดถึงสัตว์โลกทั้งปวง จึงไม่แตกต่างกันในทางรูปธรรม ดังนั้น จึงไม่แตกต่างกันทางรูปธรรม ต่างกันเพียงอริยชนเปลื้องตนออกจากความคิดปรุงแต่งได้ดังนั้นอริยชนจึงไม่ทำอะไรเพราะอยากได้และไม่กระทำสิ่งใดเพราะอยากบรรลุถึงอะไร จึงทำให้จิตของอริยชนดำรงอยู่กับความเป็นพุทธะ คือดำรงอยู่กับความว่างที่ปราศจากความสงบและไม่สงบ จากนี้จึงอาจจะกล่าวได้ว่าเพราะจิตพุทธะ อริยชนปราศจากสุขและทุกข์ทั้งปวง ครับ นี่คือข้อที่241ต่อไปข้อ242อย่าใช้จิตพุทธะแสวงหาจิตพุทธะ ความพยายามค้นหาพุทธะหรือความพยายามที่จะตรัสรู้ ก็เหมือนพยายามไฟฟ้าความว่าง หรือเสมือนการไล่จับเงาเพราะพุทธภาวะหรือความ เป็นเพียงชื่อเรียกเท่านั้น แท้จริงแล้วพุทธภาวะนั้นเป็นสิ่งที่ไร้รูป และไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะหยิบฉวยหรือวางลงได้ นอกจากพบพุทธภาวะที่จิตหรือความคิดนี้แล้ว ก็มิอาจที่จะพบพุทธภาวะจากที่ใดอีก หากผู้ใดใช้พุทธภาวะแสวงหาพุทธภาวะ หรือผู้ใดใช้จิต แสวงหาจิตแล้ว ก็จะทำให้ผู้นั้นพลาดจากพุทธภาวะอย่างน่าเสียดายยิ่งนะครับ นี่คือข้อที่242นะครับ ต่อไปข้อที่243สังสารวัฏแห่งการเวียนเกิดและเวียนตาย สังสารวัฏแห่งการเวียนเกิดและเวียนตายคือหนทางอันมืดบอดของมนุษย์และสัตว์โลกที่มีอวิชชาและด้วยเหตุที่จิตมนุษย์และสัตว์โลกมีอวิชชาจึงทำให้ต้องติดข้องอยู่กับเหยื่อของโลกอวิชชายังนำพามนุษย์และสัตว์ท่องเที่ยวไปจากทางมืดหนึ่งไปสู่อีกหนทางมืดหนึ่ง จึงยากที่จะพ้นจากสังสารวัฏแห่งการเวียนเกิดเวียนตาย ผู้ที่หันมาพิจารณารูปและนามกายและจิตด้วยโลกุตตระปัญญา ย่อมประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติที่แท้ของกายและจิต ว่าธรรมชาติที่แท้นี้เป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติ และธรรมชาติที่แท้นี้ย่อมไม่มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งใดๆนั่นก็คือธรรมชาติที่แท้หรือจิตเดิมแท้ไม่มี สภาวะเป็นความว่าง ที่ปราศจากการนึกคิดปรุงแต่งเป็นตัว เป็นตนเป็นคนเป็นสัตว์ ผู้ใด เข้าถึงพุทธภาวะของจิตเดิมแท้ ว่าว่างเปล่าไม่มีไม่เป็นอะไรจิตผู้นั้นย่อมพ้นจากการเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏครับ ต่อไปข้อที่244เพิกถอนอดีตปัจจุบันและอนาคต จิตของพระโพธิสัตว์นั้นเหมือนกับความว่าง สิ่งทุกสิ่งที่ถูกเพิกถอนหมดสิ้นจากจิตของท่าน เมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับอดีตท่านก็ไม่ได้ยึดถือนั่นคือการเพิกถอนกาลเวลาในอดีต เมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับปัจจุบันไม่ถูกยึดถือนั่นคือการเพิกถอนกาลเวลาในปัจจุบัน เมื่อความคิดต่างๆเกี่ยวกับอนาคตไม่ถูกยึดถือ นั่นคือการเพิกถอนกาลเวลาทั้งสามกาล นี่เรียกว่าการเพิกถอนกาลเวลาอย่างถึงที่สุดทั้งสามกาลนะครับ ต่อไปข้อที่245ชื่อว่า ไม่มีการถ่ายทอดและสืบทอดใดๆจำเดิมแต่พระสถาคตได้ทรงมอบธรรมะ ให้แก่พระมหากัสสปะหรือกัสสปะมาจนกระทั่งทุกวันนี้ จิตได้ถูกถ่ายทอดด้วยจิตตลอดมาและจิตเหล่านี้ล้วนแต่เป็นจิตเดียวกัน การถ่ายทอดความว่างให้แก่กันไม่อาจทำได้ด้วยคำพูด การถ่ายทอดความหมายทางวัตถุนั้นไม่อาจทำ ใช้กับธรรมะได้ดังนั้น จิตจึงเป็นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดด้วยจิตและจิตที่ถ่ายทอดให้แก่กันเหล่านี้ก็ไม่แตกต่างกันเลย การถ่ายทอดและการ รับการถ่ายทอดก็เป็นความเข้าใจอันลึกลับ ที่เข้าใจได้ยากที่สุดถึงกับมีไม่กี่คนที่สามารถรับเอาได้ตามความเป็นจริงแล้วจิตนั้นก็ยังไม่ใช่จิต ทั้งการถ่ายทอดและการสืบทอดนั้นก็ไม่ใช่การสืบทอดและถ่ายทอดที่เป็นจริงเป็นจังอะไรเลย ครับ นี่คือข้อที่245ต่อไปข้อ246นะครับ สู่ความรู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ไฉนเธอจึงออกค้นหาพุทธภาวะเสียไกลสุดล่า ตราบใดที่เธอพยายามที่จะค้นหาสิ่งที่มิอาจค้นหาได้ เธอก็จะมิอาจผ่านพบสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาด แท้จริงแล้วสิ่งที่พวกเธอค้นหานั้น มิได้สิงสถิตอยู่ในเขาป่าเขาลำเนาไพรมิได้สถิตอยู่ในเคหสถานใด ตราบใดที่เธอยังหลงอยู่ในความมืดแห่งอวิชชา ที่เฝ้าสัญจรจากความมืดมนหนึ่งไปสู่ความมืดมนหนึ่ง เมื่อใดเล่าเธอจะหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเกิด แห่งการเวียนเกิดและการตาย นะครับเวียนเกิดและเวียนตายนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ได้ พูดมาครบ10ข้อแล้วนะครับ ตั้งแต่ข้อที่237ถึงข้อ246นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอยุติ ไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อข้อที่247นะครับ ในหัวข้อสู่ความรู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ตอนที่2นะครับเช่นเคยครับท่านที่สงสัยอยากจะสนทนาธรรม อยากจะ ให้ ผมอธิบาย สิ่งที่ผมได้พูดไปทั้งหมดในหัวข้อหนึ่งหัวข้อใดนะครับ เชิญโทรศัพท์มาคุยได้ที่หมายเลขนะครับ 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 9397466 นะครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ